นี่พอโสดาบันเสร็จเนี่ย ก็ ไอ้ผู้รู้เนี่ย เราจะเห็นว่า มันยังไม่จบแค่นี้ ไม่จบแค่นี้ เพราะว่า คนที่ไม่เคยเจอไอ้ผู้รู้ที่ไปเห็นไอ้ผู้พากเนี่ย มันก็ไม่เป็นไร พอมันรู้ว่าเฮ้ย มันมีไอ้ผู้รู้ที่พูดพากได้กับมันมีไอ้ผู้ที่มารู้จิตที่พากไปรู้อะไรแล้วมาพากในใจมันมีผู้รู้อีกการหนึ่ง ตอนนี้มันก็มายึดไอ้ผู้รู้เนี่ย ที่ไปรู้ไอ้จิตภาคเนี่ยเป็นตัวเรา ว่าเราเนี่ยเป็นคนไปรู้ ไอ้จิตที่กำลังพากเราเป็นคนไปรู้ปัญหามันอยู่ที่เราเลยตอนนี้ เราเนี่ยที่ไปรู้ไอ้คนพากเนี่ยปัญหามันอยู่ที่เรา เลยปัญหาไม่อยู่ที่คนพากแล้วตอนเนี้ย ปัญหามันมีอยู่ที่เราเนี่ยที่เป็นคนรู้ไอ้คนพาก ตอนเนี้ย เราก็จะ ยุ่งวุ่นวายเลยเนี่ย ว่าจะต้องบังคับตัวเราไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้คนพาก อย่าไปยุ่งกับไอ้คนพากให้มันพากอย่างอิสระ เดี๋ยวก็ความไปยุ่งกับไอ้คนพาก เดี๋ยวก็มันก็หลุดไปถึงนั่นเลยหลุดไปคิดเองปรุงแต่งเอง มันยังมั่วๆอยู่ตอนเนี้ยคือเดี๋ยวก็หลุดไปถึงนู่นเลยหลุดไปถึงไอ้อายตนะภายนอกเลยเดี๋ยวบางทีก็ไปยุ่งกับไอ้คนพาก จะไอ้พากแต่ดีๆพากแต่ที่ชอบใจ หรือไปยุ่งกับอาการเลยอาการที่ถูกรู้คืออยากให้อาการมันดีๆเบาๆสบายอันไหนอาการไม่ดีไม่เบาสบายนั่นเป็นสิ่งที่ถูกรู้คือมันหลุดออกจากไอ้ผู้พากไปเลย หลุดไอ้เจ้าคนพากไปตอนนี้ก็มันจะยุ่งๆอยู่เนี่ยตัวเนี้ย ยุ่งๆอยู่ไอ้ตัวผู้รู้ตัวสุดท้ายเนี่ย ทีนี้ พอมาถึงขั้นเนี้ย มันจะไม่ไปไหนแล้วมันจะไม่ไปสนใจ ไปออกไปถึงไอ้อายตนะภายนอกแล้วที่มันจะไปอยู่มีอาการอย่างไรมันก็รับรู้อยู่ทำงานชีวิตตามปกติ แล้วมันก็ไอ้รู้ผู้รู้ผู้พากเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วจนกระทั่งมันหมดความหมายต่อใจไปแล้ว แต่มันมาเห็นไอ้เนี่ยไอ้ตัวเราที่เป็นผู้รู้เนี่ยไอ้ผู้รู้ผู้พากเนี่ย มันยังมีการปรุงแต่ง ที่พยายามจะช่วยตัวเองให้เป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์บ้าง เพื่อให้ตัวเองบรรลุนิพพานบ้างเพื่อให้ตัวเองเป็นอะไรบ้างเพื่อให้ตัวเองเป็นผู้รู้อย่างลอยอิสระไม่ติดอะไรให้ตัวเองไม่หลงอีกต่อไปพยายามจะช่วยตัวเองไม่ให้หลงแล้วให้เป็นตัวเองเป็นผู้รู้ที่ไม่หลงอีกเลยอย่างเป็นอมตะอีตอนเนี้ยมันมั่วๆอยู่ มั่วๆมั่วๆกับไอ้ผู้รู้นี่แหละคือยึดผู้รู้เป็นเราเราเป็นผู้รู้ตัวเนี้ย แล้วก็จะ ค่อยๆเห็นว่า มันมีผู้รู้เว้ยมันมีผู้รู้ที่เป็นตัวเรา ไอ้ขั้นนี้ละเอียดมากนะ ขั้นนี้ละเอียดมากคือ มันจะต้องมาถึงขั้นที่ว่า คือไม่ทำอะไรจริงๆนะ มันทำอะไรไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ได้แล้วใช้ปัญญาไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นขั้นของการเดินทาง แต่ขั้นนี้มันกลับด้านกันคือ มันจะต้องทำอะไรไม่ได้เลย ในใจอ่ะ ไม่ใช่ไปทำนิ่งๆนะคือทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเดี๋ยวมันจะเห็น action ขึ้นมาในจิตเห็นกิริยาที่โผล่ขึ้นมา แทนที่มันจะไปเห็นไอ้อาการที่ถูกรู้นะ มันกลับเห็นอาการของผู้รู้ซะเอง คือ มันมี อยู่ๆไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีเจตนาจงใจตั้งใจพยายามที่จะเข้าไปดูจิต เข้าไปดูจิตที่พูดพาก เดี๋ยวมันก็ อยู่ๆก็เอาอีกแล้ว มีความตั้งใจจงใจเจตนาพยายามที่หลวงตาเนี่ย สังเกตมามันไม่เกินกิริยามันที่ออกมาเป็นภาษาสมมติไม่เกิน4 คำเนี่ย มันจะมี ตอนแรกมันก็เริ่มต้นจากที่ไม่มีอะไรเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเนี่ยแต่ไม่มีการทำอะไรในจิตเลยนะ ไม่มีการทำอะไรในจิตเลยเดินไปเดินมาแม้แต่ฝึกจิตก็ไม่มีคิดจะฝึกจิตก็ไม่มี เดินอย่างเดียวเดินไปเดินมาแต่ไม่ฟุ้งซ่านอะไรนะ ไม่ฟุ้งซ่านอะไร เดี๋ยวปุ๊บ มัน เริ่มเข้าไปดูจิต เดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวมันก็เริ่มคิดอะไรขึ้นมาจากไม่คิดอะไรมันก็เริ่มคิดอะไรมันขึ้นมา อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะนิพพานได้ยังไง <laughs> มันก็อยู่ๆมันก็คิดขึ้นมาเลยไหม ไอ้เนี่ย มันจะไปดูยังไง เวลาฝึกอ่ะ อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรมันจะนิพพานได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวโง่ตาย เดี๋ยวโง่ตายเฮ้ยต้องทำอะไรสักหน่อยตอนนี้ก็ไปหลงหลงตามมันเลยตอนนี้หลงเลยหลงเอาใหม่ใหม่ใหม่หลงแล้วเว้ยหลงแล้วเว้ยโง่ไปตั้งนานหลงไปทำตามมันเอาใหม่ใหม่ไม่ทำอะไร เดี๋ยวเฉยไม่ทำอะไร เดี๋ยวว่าปุ๊บคิดอะไรขึ้นมาอีกอะ ส่วนใหญ่ก็คิดว่าไอ้ขั้นนี้นะคิดให้ไปฝึกจิต มันจะคิดให้เราไปทำอะไรสักอย่าง ไปเดินจงกรม ไปนั่งสมาธิ <laughs> ไปสวดมนต์ไปทำอะไรสักอย่างมันจะสั่งเราอะมันจะสั่งเราแล้วเราก็จะพ่ายแพ้มันตอนแรกอะคือเราจะไปทำตามมันไปทำสักพักหนึ่งเคยนึกก็ได้อ้าวแล้วกูมาทำทำไมวะ <laughs> กูมาทำทำไมอ้าว เอ๊ะถ้ากูไม่มาทำกูก็ไม่นิพพานอ้าวมันมีกูนี่หว่า <laughs> นี่กูมากระทำเพื่อตัวกูเอานี่มันเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานนี่หว่าเนี่ย เฮ้ยหลงไปทำตามมันเว้ยก็กลายเป็นว่ากูนี่แหละเป็นคนไปหลงทำแล้วก็กูทำก็เพื่อประโยชน์ตัวกูจะนิพพาน ตอนนี้มันก็หลอกเราอยู่ว่า ไม่ทำเดี๋ยวก็โง่ตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็โง่ตายไม่ทำอะไรแล้วมันจะนิพพานได้ยังไงมันก็หลอกเราอีก เราก็เลยไปทำตามมัน ตามมันตอนนี้ก็โดนมันหลอกยาวเลยหลอกตามคือเอาตัวเราไปกระทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเราจะนิพพาน แต่ตอนนี้มีตัวเราหมดเลยเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วเดี๋ยวก็รู้โทษทันมันเลิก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 ลบกระดาน ลบกระดานกูไม่เชื่อมึงทำไม ลบกระดาน เดี๋ยวมันก็จะ อะไรล่ะยุแย่ตะแคงรั่วเราในใจอ่ะ มันจะตลอดเลยมันจะยุแย่ตะแคงรั่ว ไม่ทำอะไรเดี๋ยวก็นั่งหลับแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็นั่งหลับ หาอะไรทำจะได้ไม่นั่งหลับแต่เนี่ย เราก็เชื่อมาปุ๊บเราก็ลุกไปหาอะไรทำบางทีมันอยากนั่งอยู่นะ ไปทำอะไรแต่นี่ไปทำอะไรที่หนังสือธรรมะก็ไม่อ่าน ธรรมะก็ไม่ฟังเดินจงกรมก็ไม่เดินนั่งสมาธิก็ไม่นั่งสวดมนต์ก็ไม่สวดจะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแหละไปทำอะไร เดี๋ยวมันก็บอกว่า ไม่ทำอะไรแล้วก็นั่งหลับแล้วนู่นไปดูโทรทัศน์ ไม่ไปเลย ไม่ไปอะไรไปดูโทรทัศน์ไม่ไป แต่ไม่รู้ไปนั่งหน้าโทรทัศน์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่อ่านหนังสือธรรมะไม่อ่านไม่รู้ว่าหยิบธรรมะมาอ่านตั้งแต่เมื่อไหร่ เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ถึงขั้นตอนนี้นะโอ้โหมัน18มงกุฎมันต้มเราทุกหน้าเลยสารพัดเลย จนกระทั่งเนี่ยไม่ถูกมาหลอกได้เลย ไม่ถูกมาหลอก แต่ไม่ถูกมาหลอกนะ แต่ปรากฏว่าเราล้างตัวเราเองไว้ไม่ให้มันหลอก มันไม่เป็นอิสระที่แท้จริงใช่ไหม มึงอย่ามาหลอกกูกูรู้ทันมึง เดี๋ยวก็มันหลอกให้ทำอย่างนู้นหน่อยให้พยายามทำนี้ให้พยายามดูจิตได้พยายามเฮ้ยมึงจะมาหลอกกูกูรู้ทันมึง แต่ที่จริงอะไอ้กูที่ล้างไว้ไหมกูไปกับมึงกูโดนหลอกเรียบร้อย เพราะว่ามีตัวตนนะมีตัวกูที่จะไม่ไปทำตามมึงแต่กูเนี่ยแหละทำตามกูอีกเสร็จเลยตอนนี้มันละเอียดมากนะตรงเนี้ย ถ้าผู้ไปปฏิบัติธรรมจริงๆอะยากที่จะเห็นที่จะเข้าใจ แล้วก็ สุดท้ายจนกระทั่งว่า รู้ต่อทันหมดไหมรู้ต่อทันว่ากูพยายามจะไม่ทำตามมึงแต่กูพยายามทำตามกู มึงจะมาหลอกกูกูไม่ทำตามมึงอีกต่อไปแล้วมึงไม่ต้องมาสั่งกูให้กูทำนู่นทำนี่กูไม่เชื่อมึงอีกต่อไปแต่กูเชื่อกู กูเชื่อกูกูพยายามบังคับกูไม่ให้ทำตามมึงเนี่ยไอ้จิตข้างในมันจะสู้กันอย่างเงี้ยแล้วเราก็โดนต้ม หลวงตาก็โดนมาแล้วพวกเนี้ยที่พูดเนี่ยไม่ใช่ไปโดน คือโดนมาจนน่วมแล้วเนี่ย มันก็จะสั่งให้เราสารพัด มันจะสั่งเราให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนี่อะไรเนี่ยแล้วเราก็จะ สู้กับมันเนี่ยเราก็สู้กับมันไม่ทำตามมันเราไม่ทำตามมันที่ไอ้จิตที่มาสั่งเราข้างในใจเราเนี่ยเราไม่ทำตามมันแต่เราหารู้ไหมไอ้เนี่ยโดนหลงกลไปตั้งนานคือกูทำตามกูกูไม่ทำตามมันแต่กูทำตามกู ทำตามใจกูเนี่ย ตอนนี้ พอมัน ไม่หลงแล้ว คือมันก็จะต้องโดนหลอกก่อนแล้วมันรู้ที่หลัง โดนหลอกก่อนมันรู้ตัวที่หลัง พอมันรู้ตัวที่หลังเนี่ย ทั้งที่พยายามทำตามใจกูนี่ก็หลงทำตามมันก็หลง ทั้ง รู้เท่าทัน ที่มันมาหลอกรู้เท่าทันกูที่หลอกกู <laughs> รู้เท่าทันมันที่มาหลอกกูเนี่ยไอ้จิตเนี่ยไอ้ภายในที่มาหลอกเรา แล้วก็รู้เท่าทันตัวเราที่หลอกเราเองที่พยายามล้างตัวเราไม่ให้หลงไป มันก็เหลือแต่ใจที่ได้แต่รู้เนี่ย แต่ก็ไม่ได้ว่ายึดใจนะก็คือว่าไอ้ใจที่จะได้รู้เนี่ยมันพบได้ไงก็คือว่า ตอนหลวงตาเหมือนกันนะตอนหลวงตาไปเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิไม่เห็นนะ ถ้าไปเดินจงกรมนะมันมีการกระทำ ไปนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ก็ไม่เห็น มันจะไม่เห็นตอนที่หลวงตาเห็นนะ เดี๋ยวพวกท่านไม่ต้องไปทำตามหลวงตานะ <laughs> คือเห็นตอนนั่งส้วม คือพออยู่ๆเราจะหย่อนก้นนั่งส้วมปุ๊บเราไม่ได้ตั้งใจจะฝึกจิต แล้วอยู่ๆมันมีกิริยาของการฝึกจิตขึ้นมาคือจะไปดูจิต จะปฏิบัติธรรมในจิตจะปฏิบัติอยู่ข้างในพอมันเริ่มต้นนั้นแหละอ้าวเฮ้ย ตอนแรกมันไม่ได้มีการฝึกจิตนี่หว่าแล้วเริ่มฝึกจิตมาจากไหนวะเนี่ยปุ๊บมันเห็นเลยอ่ะ เห็นปุ๊บเฮ้ย เอาใหม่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 เมื่อกี้เห็นไม่ทันเว้ยมันมาไงวะเนี่ยอะไรเงี้ย มันมาไงวะแต่ก็จะเสียท่ามันนะ เพราะว่า จะเห็นมันคาหนังคาเขาอ่ะ ตั้งใจเลย <laughs> ตั้งใจเลยแต่เนี้ย ตอนนี้ก็ไปหาอุบายดิ แกล้งไปทำนู่นบ้างแกล้งไปทำนี่บ้างเพื่อจะ ให้มันโผล่เองไง แล้วจะได้เห็นมันคาหนังคาเขาว่ามันโผล่มาตอนไหนวะไอการฝึกจิตเนี่ยอยู่ๆไม่มีการฝึกจิตว่าในจิตเนี่ยแล้วทำไมมันมีการฝึกจิตมาจากข้างในที่โผล่ขึ้นมาได้ยังไงวะ มีการไปดูจิตมีการพยายามมีการ ตึกตองเรื่องฝึกจิตมีการ เอ๊ะมันโผล่มาตอนไหนวะเนี่ยที่ตอนมันโผล่มาไม่มันมารู้เอาตอนมันโผล่แล้ว ตอนมันรู้โผล่แล้ว แต่มันโผล่แล้วพอเราไปแกล้งทำนู่นทำนี่เพื่อจะให้มันโผล่ ใช่มันโผล่มาให้เราเห็นอะ ไม่ได้เพราะว่า เราเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ที่เราไปทำเช่นนั้นอะเราฝึกจิตไปแล้ว เราเนี่ยไอ้ที่เราแกล้งจะไม่ฝึกจิต เพื่อจะเห็นว่าการฝึกจิตมันโผล่มาให้เห็นแต่ไอ้ที่เราแกล้งไม่ฝึกจิตเท่ากับเราฝึกจิตไปแล้ว <laughs> หลวงตาก็เคยผิดพลาดถึงขนาดว่า อยากจะเอามาสอนลูกศิษย์ให้ได้ไอ้ตรงเนี้ยเพื่อให้เห็นรอยต่อ ที่แบบมันเป็นความรู้ที่เกิดจากความรู้ความเห็นเข้าใจด้วยความสามารถ กับที่มันเป็นความรู้ขึ้นมาเองที่เป็นสัมมาญาณ มันไม่ใช่เป็นความรู้ที่เป็นรู้อย่างนี้แหละมันเลยไปแล้วอันนี้มันนอกเหตุเหนือผลเป็นสัมมาญาณแล้วเป็นสัมมาวิมุตติแล้ว ไอเนี่ย มันเจตนาก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นก็ไม่ได้ แต่เราต้องการจะเห็นมันคาหนังคาเขาว่าเฮ้ย อยู่ๆเนี่ย มันเป็นสัมมาญาณเกิดขึ้นมารู้ว่ามีการปรุงแต่งขึ้นมาจากความไม่มีอะไรได้ยังไงวะ มันไม่ทันสักที คืออยู่ๆมันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรแล้วมันก็ปรุงขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วมันเห็นว่าไอ้ความมีอะไรที่ปรุงแต่งมาเนี่ย มันเกิดเองดับเองในความไม่เกิดดับ เลยกลายเป็นว่า มีแต่ความปรุงแต่งเนี่ยเหมือนเกิดดับในอากาศไม่มีใครยุ่งกับมันเลย แล้วไม่ใช่ว่าไม่ยุ่งกับมันแล้วก็มาล้างตัวเราไว้นะไม่มีเลย มันมีแต่ว่า ในธรรมชาติของภายในตัวเราและธรรมชาติภายนอกภายในใจเนี่ยมันมีแค่สังขารเนี่ย เกิดดับเหมือนแป๊บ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 ไม่ว่ามีความรู้สึกนึกคิดอะไรมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไปยุ่งกับมันเลย และไม่มีใครว่ามาล้างเราคือ มันมีสิ่งนั้นสิ่งเดียว ไม่มีสอง ไม่มีสองอีกต่อไปคือไม่มีว่าไอ้จิตที่แวบๆเป็นหนึ่งแล้วก็มีเราเป็นผู้รู้เป็นสองแยกระหว่างที่สิ่งที่ถูกรู้กับที่ผู้รู้คือมันมีแต่จิต เกิดดับอยู่ในอากาศแวบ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 ไอ้ผู้ดูจิตไม่มี ไอ้ขั้นเนี้ย ไอ้เดียวคือมันเข้ากระแสไปเรียบร้อยแล้ว เข้ากระแสไปแล้ว ไอ้ใครมันถึงขั้นเนี้ยนะแต่เราเนี่ยอยากจะเห็นรอยต่อมัน ว่า มันมาเห็นไอ้จากที่มันเป็นสองเนี่ยมันมีอาการที่ถูกดู มีอาการที่ถูกดูกับมีผู้ไปรู้อาการเนี่ยมันเป็นสองแล้วอยู่ๆเนี่ย ไอ้ผู้รู้อาการมันหายไปได้ยังไงวะ มันเหลือแต่จิตเกิดดับแป๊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 บมันมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อะไรมันเป็นของมันเองโดยอิสระเลยอยู่ในความว่างเปล่าเลยและผู้รู้มันหายไปได้ยังไงวะงงมากเลย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่บ่อยมากเลย หลวงตาก็อยากจะช่วยลูกศิษย์ไง อยากจะช่วยลูกศิษย์ให้ได้ว่า อยากเห็นว่าไอ้รอยต่อตรงนี้ผู้รู้มันหายไปได้ยังไงวะ เนี่ยไอ้ผู้รู้ที่มีเจตนารู้เนี่ยมันหายไปได้ยังไง ก็อยากรู้หลวงตาก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน ว่าขอให้เห็นรอยต่อเนี่ยไอ้เห็นขาหนังขาเขา ต้องเห็นได้ เพื่อจะเอามาสอนลูกศิษย์ว่าไอ้ผู้รู้มันหายไปได้ยังไง หลวงปู่ลีหลวงปู่ลีตานากโลแกล้งหาอุบายชวนหลวงตาไปอินเดีย หลวงตาก็ไม่ไปก็ให้พระอุปถากมา หาอุบายทุกอย่างให้พวกพี่สาวหลวงตาไปแย่มาอะไรเนี่ยแกล้งเอาอินเดียที่อินเดียภาพที่อินเดียให้พี่สาวหลวงตาดูไล่มาพูดกับหลวงตา ใจหลวงตาไปอินเดียให้ได้ เราก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ท่านหรอกแต่ท่านรู้ไง ก็ ไปถึงที่อินเดียนะก็เดินทางโดยรถเนี่ยรถ ก็ไปในรถกันเนี้ยแต่ได้ครูบานัทเนี่ยตอนนั้นจะเป็นฆราวาสอยู่ ครูบานัทก็ ไปซื้อไอ้สร้อยที่มีเหรียญพระพุทธเจ้าแล้วก็มีสร้อยที่แขกก็เอามาขายตามที่สังเวชสถานน่ะก็จะเอามาให้ พวกเพื่อนๆญาติโยมที่อยู่เมืองไทย ก็จะได้ให้หลวงปู่ถือโอกาสว่าหลวงปู่ลีเนี่ยไปแต่ละที่ที่อินเดียในสังเวชสถานแล้วก็ยังที่อื่นอีกด้วยแล้วท่านไปทุกที่แต่ก็สวดทุกที่กันสวดธรรมจักรด้วยนะทำวัดด้วยแล้วสวดธรรมจักรด้วยท่านสวดทุกที่ ครูบาท่านก็เลย แอบเอาซื้อสร้อย <laughs> แล้วมีเหรียญสร้อยหลายเส้นนะแล้วก็มีเหรียญพระพุทธเจ้า เอาไปให้หลวงปู่ลีท่านอธิษฐานจิต เพื่อจะให้หลวงปู่ลีท่านอธิษฐานจิต แล้วพอเสร็จแล้วก็ขึ้นรถมา ก็เอามาให้หลวงปู่ลีอธิษฐานจิตในรถเลย แล้วก็หลวงปู่ลีก็คืนให้ ก็ไป สังเวชสถานสี่เสร็จเรียบร้อยไปที่โน่นที่นี่พอขึ้นมาบนรถอ่ะ หลวงปู่ลีมีเหรียญพระเนี่ยเหรียญหนึ่งที่หลุดจากสร้อย แล้วหลวงปู่ลีก็เอาเหรียญที่หลุดจากสร้อยมายื่นให้หลวงตาแล้วก็บอกว่า ถ้ารู้อยู่มันไม่หลุดหลุดแล้วค่อยรู้ ตอนที่หลวงตาอธิษฐานจิตแต่หลวงปู่ไม่เคยเราไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยแต่ท่านรู้ในกระแสญาณของท่านท่านไม่พูดเลย แล้วก็เอาเหรียญที่สร้อยที่หลุดน่ะมาส่งให้หลวงตาว่าถ้ารู้อยู่ไม่หลุด หลุดแล้วค่อยรู้ เราเข้าใจว่ามันเหลือหนึ่งเดียวได้ยังไงผู้รู้มันหายไปได้ยังไงนี่นะเอโกธัมโม หนึ่งเดียวเท่านั้น เหลือหนึ่งเดียวไม่มีสอง เอโกธัมโมหรือเอกะธัมโม ถ้ารู้อยู่ไม่หลุด หลุดแล้วค่อยรู้ ท่านพูดแค่นี้แล้วท่านหัวเราะ นี่นะที่ ก็คือที่หลวงปู่ดูลอ่านมาที่อ่านหลวงปู่ดูลนั่นเองสุดท้ายแล้วมันต้องเอโกธัมโมหนึ่งเดียวไม่เป็นสอง นี่คือ ตกกระแสเข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่โสดาบันแล้วเข้ามาเหลือหนึ่งเดียวก็ที่จะพ้นทุกข์นิพพานไป ถ้ารู้อยู่ไม่หลุด เพราะว่าถ้ารู้อยู่มันเป็นสองอะ ถ้ารู้อยู่ก็เป็นสองอะ เวลาหลุดไม่รู้หรอกว่าถ้ารู้อยู่เป็นสองมันหลุดไม่ได้แล้ว แต่ทำยังไงที่จะหลุดว่าทำไงจะหลุดว่าไอเดียเป็นสองอยู่นะ มันไม่ได้เหลือหนึ่งได้หรอก ไปถึงตรงปลายเนี่ยมันไม่มีใครสอนใครได้ ได้จะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ไหม แต่จะบอกให้มันหลุดคาหนังคาเขาอะไม่ได้ จะบอกยังไงวะคือยิ่งบอกมันก็ยิ่งไปรู้ใหญ่ มันถึงยากอะสอนธรรมเนี่ย
เป็นสัจธรรม
จะตาม ก็คือพอเขาหลุดไปแล้วนะเยือกไปแล้วเราค่อย หลุดแล้วเพื่อนนั่นแหละเขาหลุดแล้วเราค่อยบอกนะ แล้วมันก็หลุดแล้วมันก็เลยว่าหลุดขาดไปเลยหรือว่าหลุดแล้วก็โสดาบันไป เข้ากระแสไป มันมีหลุดขาดไปเลยก็หลุดโสดาบันแล้วก็เข้ากระแสไปเองหมุนเข้ากระแสไปเองเขาค่อยๆมีความรู้เอง ผู้รู้หายไปไม่เจตนานะ ปล่อยวางผู้รู้ไปเรื่อย ปล่อยวางผู้รู้ไปเรื่อยปล่อยวางผู้รู้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเนี่ย ทีแรกเนี่ยไอ้ผู้รู้เนี่ยมันไปรู้จิต มันไปรู้จิตที่ถูกรู้รู้จิตที่มันพูดมันพากใช่ไหม แต่ตอนที่เราเนี่ยปล่อยวางผู้รู้เรื่อยไปเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีผู้รู้ที่ถูกรู้กับมีผู้ที่ไปปล่อยวางผู้รู้ มีสองอยู่ดี ตอนแรกเนี่ยไอ้ผู้รู้เนี่ยมันไปรู้ความคิดไปรู้อาการของจิตใช่ไหม แล้วก็ ไอ้ผู้รู้มันก็ปล่อยไอ้ผู้รู้ผู้พูดผู้พาก เสร็จแล้วเนี่ย มันก็มาสุดท้ายมันมาปล่อยวางไอ้ผู้ที่ผู้รู้ไอ้ผู้รู้ที่ไปรู้ไอ้ผู้พูดผู้พากนะ
ค่ะ
มันก็มาปล่อยวางไอ้ผู้รู้ เพื่อจะปล่อยวางผู้รู้ให้ได้เพราะว่าเราก็อ่านมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าปล่อยวางผู้รู้พบผู้รู้ข้ามผู้รู้ ที่จะพ้นทุกข์ใช่ไหมตอนนี้เราก็จะปล่อยวางผู้รู้ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามีสองอยู่ดีคือ มีผู้รู้ที่จะปล่อยวางกับ ผู้เราที่จะไปปล่อยวางผู้รู้ มันก็เลยมีสอง ตรงนี้ยากที่สุดแหละ ยากที่สุดเพราะว่าอะไร คือพอบอกเข้าเนี่ยว่ามันมีตัวเราจะไปปล่อยวางผู้รู้พอไปบอกเข้าไอ้ตอนไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะพอบอกว่ามันมีตัวเราจะไปปล่อยวางผู้รู้มันก็จะมีตัวเรามาปล่อยวางตัวเราอีกมันจะซ้อนไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวเราพยายามมาปล่อยวางตัวเรา เพราะว่าไอ้มีตัวเราไปปล่อยวางผู้รู้พอบอกเข้าอ่ะมันก็จะพยายามปล่อยวางตัวเราที่ไปปล่อยวาง มันก็เลยกลายเป็นซ้อนไปเรื่อยๆก็กลายเป็นสองอยู่เลยคือมีตัวเราที่ถูกปล่อยวางกับตัวเราที่จะพยายามปล่อยวางตัวเราก็กลายเป็นสอง
อย่างนี้ก็คือวิธีปฏิบัติก็คือเราต้องคือกำลังสติอย่างเดียวเลยใช่ไหม
กำลังสติที่แก่กล้าและปัญญาต้องปัญญาจริงๆนะแต่ปัญญานี่ไม่ใช่ปัญญาคิดค้นอะไรหรอกปัญญาที่เห็น สติปัญญามันรวมกันเป็นหนึ่งเนี่ยคือเห็นในขณะปัจจุบันขณะเลยสติตอนนั้นน่ะไม่ขาดไปมั่วไปมั่วไปฟุ้งซ่านอะไรเลย แล้วก็ปัญญา เห็นเลยปัญญาชี้ที่การเห็นขณะจิต เห็นว่ามันมีสอง แล้วแต่ว่าจะจับคู่อะไร ถ้าเป็นพื้นๆทั่วไปมันก็เอาวิญญาณขันธ์เนี่ย ไปจับคู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ที่ไปรู้ในปัจจุบันขณะใช่ไหมไอ้นั่นน่ะเป็นสิ่งที่ถูกรู้เป็นหนึ่งแล้วก็ไอ้วิญญาณขันธ์เนี่ยที่ไปรู้เรามาภาคเป็นสองเรื่อยไปจะเป็นคู่นอกเรื่อยไปอย่างเงี้ย จนกระทั่งมาเป็นคู่ใน คู่ในคือ มันไม่ไปใส่ใจกับไอ้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ มันมาสนใจที่จะเห็นไอ้ผู้พากเหมือนกับว่าที่เราบอกหลวงตาบอกว่าผู้พากหนัง <laughs> มันมาดูไอ้ผู้พากหนังเว้ยมันไม่สนใจหนังที่พากในปัจจุบันขณะแล้ว ในที่กระทบในปัจจุบันขณะแล้วมันดูไอ้ผู้พากพี่รู้อะไรมาพากมันแล้วเกินในใจพากตลอดเวลาพอเห็นไอ้คนพากมันไม่อยากหลับนอนเลยเนี่ย แต่มันเกิดมีสองอยู่ดีคือ ไอ้จิตผู้พากหนังเนี่ย ไอ้ที่พูดพากในใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้หนึ่งแล้วก็มีตัวเราเนี่ยผู้ไปรู้ไอ้ผู้พากเป็นสองอยู่ดี นี่หลวงตาก็บอกว่าให้ปล่อยวางตัวเราเนี่ยที่ไปรู้ไอ้ผู้พากผู้พูดผู้พากในใจ ปล่อยวางตัวเราผู้รู้มันก็เลยมีผู้รู้อีกหนึ่งแล้วมีตัวเราที่ไปปล่อยวางไอ้ผู้รู้อีกสองเนี่ยมันก็เลย มันจะเป็นคู่อยู่ตลอด แล้วเสร็จแล้วเราบอกว่าให้ปล่อยวางตัวเราเนี่ยผู้พยายามไปปล่อยวาง ตอนนี้มันก็กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ย ที่จะถูกปล่อยวางเป็นหนึ่งและไอ้ตัวเราผู้พยายามจะไปปล่อยวางตัวเราเป็นสองเรื่อยไปอย่างเนี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยการปฏิบัติธรรม
จนกว่าสติมันจะ
จนกว่าสติปัญญามันจะ เห็นชัดว่ามันเป็นสองเว้ยมันเป็นสอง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  มันเป็นสองเป็นคู่เนี่ย มันเป็นคู่ แล้วก็เห็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆพอมันโผล่มาเป็นสองเมื่อไหร่ก็เห็นทันทีรู้ทันทีไม่ใช่ว่าไปจ้องมันนะพอไปจ้องปุ๊บมันก็ไอ้ตัวจ้องเนี่ยคือ มันเริ่มต้นปรุงแต่งก็เห็นมันนะเห็นว่ามันเริ่มแล้วมันเริ่ม ปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็เห็นทันทีเลยอย่างเงี้ย จนกระทั่งมัน เหลือหนึ่งเดียวอย่างที่เราบอกก็คือ มันมีแต่ สังขารเกิดดับแป๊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 บไม่มีคนไปดูมันหรอก แต่ สังขารเมื่อเกิดดับเพราะมันอยู่อย่างนั้นแหละในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเลย ที่ว่างเปล่าแล้วก็ สังขารเมื่อเกิดดับแป๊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 บความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็เกิดดับแป๊บแป๊บแป๊บมีแต่หนึ่งเดียวไม่มีผู้ดูอีกต่อไป ผู้ดูมันหายไปแต่ว่าผู้ดูหายไปถามว่ารู้ไหม มันเป็นความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่ที่ว่ามันไม่ใช่มีสอง คือ มันเป็นความรู้รู้อะไรนะ คือ มันรู้ว่ามีแต่อย่างเงี้ย ถ้าไม่รู้แล้วมันจะรู้ได้ไงมีแต่สังขารมีแต่หนึ่งเดียวสังขารเกิดดับแป๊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 บผู้รู้หายไปหมดแล้วแล้วใครล่ะรู้ว่าผู้รู้มันหายไปมีแต่สังขารเกิดดับไอ้นั่นน่ะมัน ไม่เรียกว่าผู้รู้แล้วมันเกินไปแล้ว มันจะเรียกอะไรก็ไม่รู้นะเพราะอะไรมันไม่ใช่ผู้รู้แล้ว ว่ามันหายไปแล้วไอ้ผู้ที่ไปรู้ที่ว่ามีสิ่งที่ถูกรู้หนึ่งแล้วผู้รู้เป็นสองเนี่ยไอ้ผู้รู้มันหายไปแล้วมันเหลือแต่มีแต่สังขารเกิดดับแป๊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 บในความไม่มีอะไรเลย แล้วก็อ้าวถ้าไม่ มันมารู้เอาตอนหลังนี่ตอนที่มันหลุดไปหมดแล้วเนี่ยที่บอกว่าหลุดแล้วค่อยรู้อ่ะคือมันมารู้เอาตอนหลังว่าอ้าว เฮ้ยมันทำไมเหลือแต่หนึ่งวะแล้วผู้รู้หายไปไหนวะ แต่จริงๆอ่ะ ไอ้ผู้รู้ที่เป็นสองอ่ะมันหายไปแต่ มันกลับมาเป็นเปลี่ยนมันกลับมาเป็นเปลี่ยนใหม่คือ มันเป็นรู้ว่ามันเหลือหนึ่งเดียวถ้าไม่รู้ว่าหนึ่งเหลือเดียวจะรู้ได้ยังไง <laughs> ว่ามันเหลือหนึ่งเดียวไอ้ผู้รู้ที่ไปรู้เนี่ยมันหายไปมันเลยเหลือหนึ่งเดียวแล้วใคร ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่รู้ไอ้เดิมที่เป็นสิ่งที่ถูกรู้เป็นหนึ่งและผู้รู้เป็นสองแต่มันกลายเป็นว่ารู้ว่าแบบนี้เหลือหนึ่งเดียวคือสังขารเกิดดับแป๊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 บไอ้ผู้รู้ไม่มี แต่บอกว่าผู้รู้ไม่มีน่ะ แต่มันรู้อยู่ว่ามันเหลือหนึ่งเดียวไอ้ตรงเนี้ยจะเรียกว่าอะไรกันไม่รู้ เขาเรียกว่า สัมมาญาณปัญญาวิมุตติแต่นี่มันเลยไปแล้วนะ
คุณใช้คำว่าสัมมาญาณ
คือมัน ไอ้ตัวเนี้ยมันเลยภาษาพูดไปแล้วคือ หลวงตาใช้คำว่า มันรู้กันแล้วกันมันรู้แก่ใจกัน มันรู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันรู้ว่ามันมีแต่ หนึ่งเดียวผู้รู้ที่ไปรู้อีกไม่มีอีกแล้ว
ตรงนี้คือเข้าถึงเรื่องตกกระแสนิพพานของ การเป็นโสดาบันจริงๆใช่ไหม
แต่อันนี้คือ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แล้วไม่มีหลงอีกเลย เป็นรู้แบบเนี้ยนะที่ว่ารู้ว่าเหลือหนึ่งเดียวเลย พระยาเจ้าทั้งหลายอยู่กับรู้นี่เลย ไม่ใช่ว่ารู้มีสิ่งที่ถูกรู้เป็นหนึ่งแล้วผู้รู้เป็นสองนะคืออยู่กับสิ่งนี้คือ
อันนี้ลักษณะตรง
รู้ว่าสิ้นผู้เสวยแล้ว
สภาวะตรงนี้ค่ะคือ
นิพพาน
ตกเอานิพพานไปแล้วเหรอคะเมื่อกี้หลวงปู่ดูลให้คำว่าตกกระแสนิพพานนะคะ
ใช่ คือตกกระแสก็คือเข้าไปแล้วก็ตอนตกกระแสนิพพานคือมันเห็นอันนี้แล้วแต่
อันนั้นคือ แต่ตอนนั้นยังมีผู้รู้สองเป็นคู่อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วก็พอมาเป็นอย่างนี้นะ
เป็นผู้รู้สภาวะเป็นผู้รู้
มันตกกระแสเนี่ยคือ ตอนที่มันเห็นเกิดดับแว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 บแล้วเนี่ย มันเป็นนิพพานก็จริงอ่ะ มันเป็นขนาดนั้นเนี่ย มันเกิดดับเช่นนั้นน่ะแต่มันยังไม่ถาวร เพราะอะไร มันเกิดความอยากให้
มีอย่างนี้ตลอด
ใช่ใช่มันเกิดความอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอด มันก็จะไปตรงกับที่หลวงตามหาบัวยาตมโนไม่อาจารย์ว่า คือไม่ยึดอะไรแล้วสุดท้ายมันยึดตัวมันเอง อยากให้มันเป็นเช่นนี้ คือเหลือแต่เป็นเอโกธัมโมหนึ่งเดียว ผู้รู้ไม่มีกลายเป็นผู้รู้ที่ไม่มีตัวตนเนี่ยไม่ปรากฏอะไร เนี่ยเป็นเช่นนี้ยังเป็นอมตะถาวรตลอดไป ก็เลย ยังไม่เป็นยังเป็นแค่ตกกระแสนิพพานเป็น อริยมรรคยังไม่เป็นอริยผลที่เป็นนิพพาน อยู่ในขั้นอริยมรรคคือ
คือยังมีการยึดอันสุดท้ายอยู่
ใช่ใช่ใช่ ยึดจะให้จบบริบูรณ์
แต่ตอนที่เข้าบรรลุโสดามรรคกับโสดาผลเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าโสดามรรคมันเป็นเส้นทางเดิน คนที่จะเข้าโสดาผลใช่ไหม
ตัวไอ้โสดาเนี่ยมันโสดาบันก็คือปฏิบัติยังมีการต้องปฏิบัติต่อคือมันแค่ขั้น ปล่อยวางไอ้ผู้รู้ผู้พูดผู้พาก
ค่ะค่ะ
มันจะต้องมีงานมาต่อไอ้ตรงไอ้ผู้รู้เนี่ย โสดาบันเนี่ยมันเห็นไอ้ผู้รู้ผู้พูดผู้พากนะ
เกิดเอง
ผู้รู้ผู้พูดผู้พากเนี่ย
ค่ะ
มันพูดพากแต่มันมีไอ้ผู้รู้เนี่ยที่มันรู้ไอ้ผู้พูดผู้พาก
ก็คือยังเป็นคู่อยู่
มันจะเป็นคู่
อ๋อโอเค
เป็นคู่แต่อันหลังก็ยังเป็นคู่อีกนะเพราะว่าพอมันไม่เห็นว่าเอ้ยมันมีผู้ไปรู้ไอ้ผู้พูดผู้พากอีก
ค่ะ ค่ะ
มันก็พยายามจะมาปล่อยวางไอ้ผู้รู้มันก็ยังเป็นคู่อีกมันก็เป็นคู่อยู่ดีแต่มันเป็นคู่ละเอียดเข้าไปเรื่อย
แต่ถ้าเมื่อไหร่เห็นสภาวะของการดูที่คือเห็นเป็น
หนึ่
หนึ่งเนี่ยอันนี้ถึงจะ
งคือเห็นสังขารเกิดเองดับเอง
เป็นขั้นสุดท้าย
เป็นขั้นสุดท้ายแล้วแต่มันยังไม่ถาวร มันยังไม่ถาวร เพราะว่ามันเห็นแล้วไงดูแลแล้วมันก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆเป็นบ่อยๆแต่พอเราอยากให้มันเป็นถาวรก็เริ่มหลงทาง มันจึงอยู่ในขั้นที่ว่า มันเข้ากระแสของพระนิพพานแล้ว ตกกระแสแล้วแต่มันเนี่ย ยังไม่เป็นเช่นนั้นที่มันเป็นเองอย่างถาวรแต่พอเราอยากให้มันเป็นอย่างถาวร มันก็เลย มีความหลงเข้าไปผล แต่มันเป็นหลงความหลงในขั้นสุดท้ายแล้ว มันก็หลงไม่นานหรอกหลงแป๊บๆแล้วก็มันก็กลับมา เป็น ปล่อยสังขารเกิดเองโดยที่ไม่มีผู้ไปทำให้มันเป็นแล้วก็ไม่มีผู้ ไปรักษาสภาวะที่มันเป็นเช่นนั้นอย่างถาวร คือมันเป็นของมันเองไปเรื่อยๆด้วย ความรู้ความเข้าใจแล้วก็เห็นมันบ่อยๆรู้จักมันบ่อยๆ แล้วต่อไปมันก็ไม่กลับคืน มันก็เป็นเช่นนั้นได้ตลอดเวลา24 ชั่วโมง เป็นเองไม่ต้องไปทำให้มันเป็น เป็นอัตโนมัติก็เรียกว่าอัตโนมัติเลย